อ่าน้องกวางก็ทำ ข้อวัดตอนเย็นกวาดตาก รอบๆกุฏิเรือนไทย ใช่ไหมใช่น้องกรหรือเปล่าเนี่ย อืมใช่น้องกรหรือเปล่าเนี่ย ดูหน่อยสิโอเคใช่อ่ะกวาดไปให้เรียบร้อย เด็กดีขยัน เด็กดีขยัน เด็กขยันเด็กขยัน นี่กวาดให้หมดเลยกวาดลงมา กวาดลงมาให้หมดเลย
เอง
ว่ากัน
มาหน่อยไปสองตัว
ฮะ เออกวาดให้เสร็จก่อนสิเดี๋ยวก็เจอ กวาดสาดเขาก็ยิ้มยิ้มหน่อยก็ได้กวาดแบบหน้าบึ้ง กวาดแบบยิ้มยิ้มหน่อยก็ได้ นะ
เห็นในทีวีนี่นั่งตัก เอ๊ะโตเลย